กิฟอยากยกกระชับใบหน้าค่ะ จะทำ Ulthera หรือ Hifu ดีคะคุณหมอ ค่ะกิฟรู้สึกว่าหลังจากอายุประมาณ สามสิบสอง ขึ้นมาค่ะ เวลาเรายิ้มหัวเราะจะทำให้เกิดริ้วรอยง่ายมาก
ค่ะ
กิฟก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะยกกระชับขึ้นมา
ค่ะ
เคยได้ยินว่า Ulthera กับ Hifu เนี่ยมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วก็เคยได้ยินว่า Ulthera เนี่ยส่วนใหญ่จะทำในคนที่มีอายุหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอวันนี้ตรงๆเลยค่ะว่า Ulthera กับ Hifu เนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ ถึงความแตกต่างของ Ulthera กับ Hifu ก็จริงๆเนี่ยหมอแนะนำให้คุณกิฟต์เนี่ยทำเป็น Ulthera ไปเลยนะคะ
อืม
เพราะว่า Ulthera กับ Hifu เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการยกกระชับเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัว Ulthera เนี่ยจะสามารถยกกระชับได้ดีกว่า เก็บบริเวณเหนียงได้ดีกว่า แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ดีกว่า Hifu ค่ะค่ะสำหรับเหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ตัว Ulthera เนี่ยจะมีหน้าจออัลตราซาวด์นะคะซึ่ง
อืม
Hifu เนี่ยไม่มีหน้าจออัลตราซาวด์หน้าจอเนี่ยค่ะจะสามารถเห็นชั้นผิวทุกชั้นของคุณกิฟต์ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้หมอเนี่ยสามารถเลือกหัวในการรักษาได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ และเหตุผลข้อที่สองนะคะ ตัว Ulthera เนี่ยมีพลังงานที่แม่นยำแล้วก็เสถียรกว่า Hifu เวลาที่เราทำหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีการยกกระชับได้ดีกว่า แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนกว่า Hifu ค่ะ และข้อสำคัญเลยนะคะ ตัว Ulthera เนี่ยทำหนึ่งครั้งสามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งปีเลยค่ะ ไม่ต้องเจ็บตัวมาทำบ่อยๆเลยค่ะตอนนี้นะคะก็ยิง Ulthera เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะคุณกิฟต์
กิฟรู้สึกว่ามันตึงใบหน้าเพราะว่าเครื่องมันทำให้ยกกระชับทันทีค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกข้างในอุ่นๆรู้สึกว่าคอลลาเจนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ค่ะคุณหมอ
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจยกกระชับหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นแบบคุณกิฟต์นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ฟิออร่าคลินิกทั้งสามสาขาค่ะ